สวัสดีครับวันนี้เฮียเขาจะมาสอนนะครับวิธีการหากำไรจากเกมบาคาร่านะครับเล่นยังไงให้บวกแทงยังไงให้โดนนะท่านควรเล่นยังไงนะให้ได้กำไรทุกวันนะเดี๋ยวมาติดตามรับชมมันได้เลยครับ วันนี้เฮียจะมาสอนทุกอย่างนะที่ท่านอยากจะรู้นะครับเล่นให้ให้กำไรเยอะนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้นะเฮียขอทำการใส่รหัส user ของเฮียสักครู่นะสำหรับท่านสมาชิกคนไหนนะที่เป็นสมาชิกของทางเว็บ เอ็ม เอ็ม แปด แปด เบ็ดนะท่านก็สามารถนำรหัส user ของท่านนะครับนำมา login เพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยฮะ ตอนนี้นะทางเว็บได้อัปเดตรูปแบบใหม่มานะเพียงแค่ท่านเปิดแค่หน้าต่างเดียวนะครับท่านก็สามารถเล่นบาคาร่าหน้าหลักเลยก็หน้าสูตรได้ในแค่หน้าต่างเดียวไปเลยครับวันนี้นะเฮียจะมารีวิวสูตรเซ็กซี่บาคาร่าให้ท่านดูนะ เดี๋ยวเฮียขอทำการเลือกห้องสักครู่ฮะขอทำการเลือกห้องสักครู่ครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นห้องที่สามกันเลยครับความแม่นยำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ มาดูว่าว่าเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ครับจะได้กำไรจากบาคาร่ากับสูตรของทางเว็บ เอ็ม เอ็ม แปด แปด เว็บได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยครับวันนี้เฮียอยู่กันในห้องที่สามนะกับสูตรของทางเว็บ เอ็ม เอ็ม แปด แปด เว็บนะครับมาดูว่าเฮียจะบวกได้กี่ไม้นะครับจะทำกำไรได้กี่ไม้นะ มาดูกันก่อนครับสำหรับเปิดแรกนะสูตรยังสูตรให้ซ้ำไปที่ player นะครับไม้ที่แล้วออก player นะสูตรก็ยังคงให้ซ้ำที่ player ครับ เดี๋ยวเราวางตามสูตรเลยเลยฮะที่ player ครับ มาไม้แรกขอใส่ที่สามร้อยบาทก่อนครับมาดูว่าเฮียจะสามารถหากำไรได้หรือไม่นะครับวันนี้นะ น้องหมวยก็โคตรเจ็มเลยนะสำหรับห้องที่สามนะครับ มาน้องหมวยฮะเปิดแรกขอสวยๆมาหน่อยครับเปิดแรกขอสวยๆมาหน่อยฮะ มาดูกันก่อนครับท่านนะมาดูกันก่อนครับเฮียจะบวกหรือไม่นะสำหรับเปิดแรกฮะมาขอก้าวมาอีกหนึ่งตัวฮะน้องหมวยฮะ ไม่เป็นไรครับของเราบวกนะมาดูของเขาครับ นี่ของเขาแค่หนึ่งแต้มมาของเราก็ยังมีโอกาสนะมาดูของเราว่าของเขาของเราก็ยังหนึ่งแต้มมาไม้นี้เสมอหรือไม่นะครับมาดูกันก่อนนะนี่ของเขาบวกได้ฮะหกร้อยบาทรับเงินเข้าเปล่าวะ เห็นไหมเป็นไงครับเป็นไงฮะเห็นไหมหนึ่งแต้มก็สามารถบวกได้นะครับหนึ่งแต้มก็สามารถบวกได้ฮะของเขาชักเก้านะบวกเฉยเลยครับบวกเฉยเลยนะไม้นี้นะ หมายเดี๋ยวมาเล่นกันต่อเลยครับสำหรับเปิดแรกนะ เฮียเหมือนจะสิ้นหวังนะแต่ก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับสูตรตัวนี้นะไม่เคยผิดหวังแน่นอนนะ มาสำหรับเปิดที่สองนะสูตรก็ยังคงให้ซ้ำไปที่ player ครับเดี๋ยวเราวางเลยสำหรับเปิดนี้นะ มาเฮียขอวางที่สามร้อยบาทนะครับมาดูกันนะมาดูครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะสำหรับเปิดที่สองนะครับ มาอีหมวยฮะขอสวยๆมานะครับน้องหมวยฮะขอสวยๆมานะครับมาดูว่าสำหรับเปิดแรกนะน้องหมวยจะให้ ทางฝั่งไหนฮะเจ็ดแต้มเสมอไปครับมาดูสำหรับใบที่สองนะ นี่โอ้โหเขาป๊อกเก้านะของเขาสองใบเก้าแต้มมาของเราสองใบเจ็ดแต้มเองฮะไม่เป็นไรฮะของเขาไพ่ดีกว่าเขาให้เขาไปครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยครับ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะเรายังทบทุนอยู่ครับเดี๋ยวเรามาหากำไรจากเกมบาคาร่านะวันนี้นะไม่ได้เราไม่ออกไปถอนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ออกไปถอนหรือไม่นะครับมาสำหรับเปิดต่อไปนะสูตรให้สลับไปที่ banker ครับเดี๋ยวเราวางเลยที่ banker ฮะ มาไม้นี้ขอใส่สี่ร้อยบาทนะครับมาทบทุนหน่อยฮะไม้นี้ขอทบทุนหน่อยฮะ มาดูครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมเฮียเลยฮะ มาน้องหมวยฮะขอสวยๆมานะครับสำหรับเปิดที่สามมาขอสวยๆมาหน่อยครับ มาดูว่าเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันครับ มาขอเก้าอีกหนึ่งตัวน้องหมวยฮะขอเก้ามาอีกหนึ่งตัวครับมาดูว่าเฮียจะได้หรือไม่นะครับ มาดูใบที่สามของเฮียนะจะสวยหรือไม่นะครับมาดูกันต่อฮะห้ามันนะครับนี่ฮะเป็นไงฮะสามใบเก้าแต้มมาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทรับเงินเข้าเป๋าครับ หกมาชักหกมานะใบที่สามครับเป็นไงฮะเป็นไงฮะดีไม่ดีให้ท่านดูกันเองฮะดีไม่ดีให้ท่านดูกันเองฮะสามไม้บวกมาสองไม้เสียแค่หนึ่งไม้ฮะตอนนี้ฮะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันต่อเลยครับมาเล่นให้ดูกันต่อเลยฮะ สำหรับไม้ที่สี่นะสูตรได้ใส่ไปที่ banker เดี๋ยวระวังเลยที่ banker ฮะ มาสำหรับไม้นี้เฮียขอใส่ที่สามร้อยบาทเช่นเคยฮะขอวางที่สามร้อยบาทนะ ไม่ต้องเล่นเยอะเหมือนเฮียนะครับสำหรับใครที่มีทุนน้อยนะครับท่านก็สามารถบวกได้นะต้องรู้จักการเดินตังเดินเงินของท่านให้เป็นนะครับแค่นี้นะท่านก็ชนะบาคาร่าได้เลยนะครับ มาดูกันนะมาดูกันครับนี่ของเขาสิบแต้มฮะมาดูของเราฮะป๊อกเก้าไหมฮะสำหรับเปิดนี้ฮะน้องมวยฮะขอสวยๆนะครับแต้มสูงมาหน่อยมาสี่แต้มไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อฮะนี่ของเขาแต้มลดนะของเขาเหลือสามแต้มของเราสี่แต้มฮะมานี้ก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ เป็นไงฮะสี่ไม้ครับบวกมาสามไม้เลยฮะเสียไปแค่หนึ่งไม้ฮะดีไม่ดีให้ท่านดูกันเองครับดีไม่ดีให้ท่านดูกันเองฮะเดี๋ยวเรามาจัดกันต่อเลยครับมาเล่นกันต่อให้ดูเลยมาอีกสักไม้สองไม้ครับ มาสำหรับเปิดนี้นะสูตรก็คงสูตรก็ยังคงให้ซ้ำไปที่ banker เดี๋ยวเราวางเลยที่ banker สำหรับเปิดนี้มา ไม้นี้สามร้อยบาทเช่นเคยฮะมาดูครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับ มาเฮียขอเสี่ยงดวงที่เสมอด้วยครับวางให้ที่เสมอด้วยฮะ เสมอยังไม่มานะเผื่อเสมอออกนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับมาดูกันก่อนนะ มาน้องมวยฮะสำหรับเปิดที่ห้าขอสวยๆมานะครับขอสวยๆมาหน่อยฮะห้าแต้มมาก่อนครับมาดูใบที่สองฮะสี่จะมาหรือไม่นะครับ มาดูกันต่อฮะของเขาแต้มสวยกว่านะมาดูกันต่อฮะสำหรับใบที่สามมาสองมาหน่อยฮะนี่ฮะเป็นไงฮะ ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทรับเงินเข้าเปล่าฮะห้าไม้บวกมาสี่ไม้นะครับเสียไปแค่หนึ่งไม้นะเดี๋ยวเฮียมาเล่นให้ดูกันอีกสักไม้มาก่อนที่จะลาทุกคนนะครับมาดูฮะมาดูครับ บอกเลยว่าไม่ว่าเล่นกี่ไม้นะถ้าเรามีสูตรดีๆนะเราก็สามารถทำกำไรได้ครับจากบาคาร่าออนไลน์นะสำหรับไม้ต่อไปนะสูตรก็ยังคงให้ซ้ำไปที่ banker นะสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับเฮียขอใส่ที่สามร้อยบาทครับ สำหรับท่านไหนนะที่สนใจในสูตรตัวนี้นะท่านสามารถ add มาได้เลยนะที่ แอดสูตรบาคาร่าครับหรือว่ากดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยนะเพียงแค่นี้นะท่านก็รับสูตรดีๆแบบนี้ไปใช้ไปต่อยอดกันได้เลยครับ มาดูกันนะมาดูครับน้องหมวยฮะมาสำหรับเปิดที่โยกเปิดสุดท้ายขอสวยๆมาหน่อยฮะวันนี้เฮียก็มารีวิวให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะอย่าลืมกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับมาดูว่าสำหรับเปิดสุดท้ายก่อนที่จะลาทุกคนเราจะบวกได้หรือไม่นะครับ มาน้องมวยฮะโอ้ไม่เป็นไรครับสำหรับเปิดสุดท้ายนะเปิดที่หกนะครับเราเหลือสองแต้มนะวันนี้นะหกไม้เราบวกมาสี่ไม้เสียแค่สองไม้นะครับ เอามารีวิวแค่นี้ให้ท่านดูกันก่อนนะสำหรับใครนะที่อยากใช้สูตรตัวนี้ด้วยตัวเองนะท่านสามารถแอดมาได้เลยนะ พี เอ สูตรบาคาร่านะครับหรือว่ากดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยนะสำหรับวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เฮียด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเฮียนะไว้มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้นะขอบคุณครับ